ลงแสงก่อนนะครับ แสง ปาดแสงแสงก่อนอ่าแสงมาก่อนอันดับแรก นะครับ ส่วนเส้นผมที่เป็นลักษณะที่ว่า อ่าก็อะไรเป็นเส้นผมปิดหน้าเนี่ยเราค่อยมาลากอีกทีนึงนะครับอันนี้อาจารย์จะสอนลงแสงก่อนไฮไลท์อาจจะยังไม่ต้องเว้นไฮไลท์ก็ได้อ่าไม่ต้องเว้นไฮไลท์ก่อนก็ได้เรา control เรื่องน้ำเรื่องอะไรให้ดีก่อนเรื่องไฮไลท์เดี๋ยวค่อยเวลาเรา control เรื่องน้ำเป็น ไฮไลท์มันก็ค่อยๆฝึกนะครับการเว้นไฮไลท์แต่อาจารย์จะสอนแบบนี้ก่อนอ่าให้ลงแสงก่อน พอเราลงแสงได้ปุ๊บเราใช้พู่กันที่มันไม่ค่อย ไม่ค่อยเลยไม่จำเป็นต้องพู่กันที่ดีก็ได้เป็นพู่กันพวกนี้เราเอามาจิ้มๆแบบนี้แล้วให้พู่กันแตกๆทีนี้มาดูวิธีการทำนะครับ อันนี้เราจะใช้เนื้อสีอาจารย์จะใช้เนื้อสีไม่ใช้น้ำสีเนื้อสีได้แก่เอาสีดำ สีดำผสมสีฟ้า นะครับ ดำผสมฟ้าให้ได้เขียวออกฟ้าเขียวๆนิดนึงจะสวยแล้วก็ผสมน้ำตาลเข้าไปนะครับ ฟ้าผสมน้ำตาลผสมดำผสมเขียวหรือผสมแดงเข้าไปก็ได้สามตัวนี้ใช้ได้หมดทีนี้มันยังไม่แห้งพอมันยังไม่แห้งเนี่ยเราทำการอะไรครับหาว่าเส้นผมเนี่ยเข้าไปยังไง สังเกตเห็นไหมพู่กันแบบนี้มันจะใช้ทำงานได้ง่ายเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะอ่ามันจะได้เป็นเส้นผมเลยเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือ วิธีการในการเขียนเส้นผมในรูปแบบของการใช้สีน้ำเขียนให้เร็วเป็นไวขึ้น เราต้องจับจุดตรงนี้ให้ได้ นะครับต้องจับจุดตรงนี้ให้ได้นะครับจับจุดตรงนี้ได้นะทุกอย่างจะง่ายปอกกล้วยเข้าปาก ที่เรียกว่าง่ายที่ว่ามันง่ายเลยนะแบบนี้ยังง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากแต่การสะบัดข้อมือต้องให้ดี สำคัญเลยอยู่ที่การสะบัดข้อมือ บางจุดมันแห้งแล้วเห็นไหมพอมันแห้งแล้วถามว่ามันได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเราก็ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเสมอว่าการวางแผนในการลง ต้องวางให้ดีวางแผนให้ดีนะครับ นะครับวางแผนให้ดี เนี่ยนี่คือวิธีการทำงาน นะครับนี่คือวิธีการทำงานเห็นไหมมันจะได้เป็นเส้นผมทีนี้ตรงนี้มันยังไม่แห้งพอมันไม่แห้งทำยังไงเราก็เติมได้เราก็เติมน้ำหนักเข้าไป เห็นไหมครับมันจะได้จังหวะพอดีเพราะฉะนั้นจับจังหวะให้ดีถ้าเราจับจังหวะดีทุกอย่างมันจะ perfect มาก ทรงผมเราเขียนเหมือนเราเขียนแบบผมแบบเหมือนของจริงได้เลยจับ volume ให้ได้ volume มันเป็นยังไง volume ของของผมมันเป็นยังไงเราจับ volume ให้เจอหา volume ให้เจอ การตวัดข้อมือสำคัญนะครับสำคัญมาก อ่าเห็นไหมพู่กันที่เป็นอย่างเงี้ยพอเราใช้เป็นเนี่ยมันมีชัยไปกว่าครึ่งในการทำงานเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันต้องมันใช้พู่กันแบบนี้ทำงานก็ได้ด้วย อ่าบางคนอาจจะรู้แต่ไม่เอาไปลองทำเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าการใช้พู่กันที่มันมีเทคนิคหรือว่าพู่กันที่มันมีเรื่องของกิมมิคลูกเล่นในตัวของมันเนี่ยมันช่วยได้เยอะ มันช่วยการทำงานของเราได้เยอะมากนะครับเห็นไหมมันจะเห็นเป็นเส้นผมให้เราทีนี้ตรงเนี้ยเราก็สามารถใช้สีที่แห้งๆแบบนี้ไหมพู่กันแห้งๆแบบนี้เอามาลงอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่าเอามาลงแบบนี้เห็นไหมฮะตวัดให้ดีตวัดให้มันดูดีอย่างนี้ นี่ตวัดให้ดี ตวัดให้ดีนะครับ เห็นไหมครับตวัดให้ดีเลยตรงนี้เหมือนกัน ตรงไหนที่มันแห้งแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็ใช้พู่กันอันนี้ จุ่มพอให้หมาดๆไม่ต้องเปียกมากนะครับไม่ต้องเปียกมากเพราะว่าถ้าเปียกมากเนี่ยไม่สวย เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องให้มันเปียกเกินไปในการจุ่มสีนะครับ นี่แหละวิธีการลงสีเขาเรียกลงผมเห็นไหมอาจารย์ลงแป๊บเดียวเสร็จแล้วเส้นผมเนี่ยเป็นอะไรที่ไวมาก เนี่ย อ่านี่นะครับ เป็นไงดูแล้วง่ายไหม ดูแล้วง่ายไหม อ่า เวลาเขียนผมอาจารย์ย้ำเสมอว่าพยายามอย่าเขียนให้มันอยู่เป็นก้อนให้มันกระจายออกไปข้างนอกแบบนี้ ย้ำเสมอให้กระจายออกไปข้างนอกอ่า นะครับให้กระจายออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้อาจารย์จะเริ่มเขียนแบบสีแห้งเห็นไหมเขียนแบบแห้งๆบนอ่าก็อะไรอ่ะบนพื้นที่มันแห้ง เห็นไหมครับบนพื้นที่มันแห้ง นี่นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยเป็นไงอันนี้ มองแล้วเข้าใจง่ายไหม